นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของความรู้เรื่อง OBD2 นะครับ นะฮะจากแผนภาพตรงนี้นะครับ นะฮะ ในส่วนตรงนี้น่าจะเป็นส่วนสุดท้ายนะครับที่จะพูดคุยกันนะครับ จะเป็นในเรื่องของ Special Function นะครับ นะเป็นเรื่องของฟังก์ชันพิเศษ สำหรับเครื่องสแกน 2 นะครับ โดยปกติ ในหลักการของ OBD2 เนี่ยที่ แรกเริ่มเดิมทีเดียวจะเน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยในรถยนต์เองก็มีเทคโนโลยีต่างๆเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จากเรื่องของเน้นในเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็กลายเป็นเรื่อง ของความปลอดภัยเข้ามาด้วย ครับเรื่องของการใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ นะนั่นก็หมายถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมไปในทางอ้อมด้วย นะครับ ทีนี้เนื่องจากรถยนต์เนี่ยมีเทคโนโลยีเข้ามา ครับระบบต่างๆเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นสมองกลนะ กึ่งคอมพิวเตอร์นะถ้าจับสมองกลต่างๆมารวมกันเนี่ยนะครับ ก็น่าจะประกอบเป็นคอมพิวเตอร์ได้หลายๆเครื่องนะครับ นะซึ่งก็ จัดว่ามีความไฮเทคพอสมควร นะครับ ทีนี้นะครับไอตัวฟังก์ชันพิเศษ หรือ Special Function นะที่ในเมนูของเครื่องสแกนจะเขียนไว้ว่าเป็นเรื่อง Special Function นะครับ นะในเครื่องวิเคราะห์หรือเครื่องสแกนทูทั่วไปเนี่ยก็เรื่องของ General Function เนี่ยยังไงก็ต้องมีนะครับ เป็นพื้นฐานที่จะต้องมี ส่วนในเรื่องของ Diagnostic เนี่ยก็ต้องมีเช่นกันเป็นเรื่องของพื้นฐานนะครับ ส่วนในเรื่องของ Special Function เนี่ยก็เครื่องสแกนบาง ประเภทก็จะไม่มี นะครับ นอกจากเป็นเครื่องสแกนที่มีค่าตัวสูงๆตัวท็อปๆอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็เครื่องที่ใช้ในโชว์รูมหรือเครื่องเขาเรียกว่าเครื่อง OEM นะลักษณะอย่างเงี้ยจะ มีในเรื่องของ Special Function หรือฟังก์ชันพิเศษเนี่ยที่ทำงาน พิเศษต่างๆ อย่างเช่นในเรื่องของ Active Test นะครับ หรือเรื่องของ EMO นะครับ หรือเรื่องของ ECU Coding Reprogramming หรือ Reset อะไรก็แล้วแต่ นะครับ ตรงนั้นจะเรียกว่าฟังก์ชันพิเศษ นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เครื่องสแกนทั่วๆไป ในตัวขนาดราคาถูกๆจะไม่มีนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ เป็นวิดีโอน่าจะสื่อความหมายได้พอสมควรนะครับ นะครับ จะให้ดูตรงนี้นะครับนะ ขออภัยนะครับ มือไวไปนิดนึงนะครับ ปิด ตรงนี้เราใช้เครื่องสแกน Launch X431 GX5 นะครับ ซึ่งมี ฟังก์ชันพิเศษอยู่ นะครับ ก็มีค่าตัวที่ค่อนข้างสูงนะครับ 40,000 กว่าบาทนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่ฟังก์ชันพิเศษนะครับ ตรงนี้ในเรื่องของ All Data Stream ก็คือเรื่องของการอ่าน Live Data หรือข้อมูลสดข้อมูลเรียลไทม์ในขณะที่ รถยนต์ทำงาน เครื่องยนต์ทำงานนะครับ หรือระบบต่างๆของรถยนต์เนี่ยทำงาน นะครับ จะเรียกว่า Live Data นะครับ Live ที่แปลว่ามีชีวิตเนี่ยหรือ Live Concert เนี่ยนะครับนะคือข้อมูลสดๆนะ รายงานสดประมาณนั้นนะครับ เราย้อนกลับมาโอเคนะครับ ตรงนี้มาดูหน้าต่างตรงนี้นะครับ ที่ขึ้นอยู่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอของเครื่องสแกนจริงๆนะครับ ตรงนี้ นะฮะ จากที่เราเห็นนะครับตัวแรกนะฮะเป็น read fault data นี่คืออ่านโค้ดลบ แล้วก็อันที่ 2 นี่ลบโค้ด อันที่ 3 read current data นะใช้คำว่า current นะครับ read แปลว่าอ่าน current แปลว่าปัจจุบัน data ก็แปลว่าข้อมูลนะครับ คือข้อมูลณปัจจุบันก็คือตอนที่เครื่องยนต์เรียวทำงาน ก็หมายความว่าเป็นการส่งถ่ายข้อมูลมา แล้วก็แสดงผลที่เครื่องสแกนในลักษณะของ real time นะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ย actuation test ตรงนี้นะครับ เริ่มที่จะเป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับเนี่ยเป็น special function หรือ active test นะครับตัวนี้ ส่วน freeze frame data เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาต้องเรียงอยู่ อีกที่หนึ่งนะครับ ไม่ใช่มาอยู่ตรงนี้นะจริง actuation test เนี่ยต้องมาอยู่แทนใน freeze frame data นะครับ แล้วก็ oil reset นี่ก็ถือเป็นฟังก์ชันพิเศษเช่นกันนะครับ แล้วก็ work support ตรงนี้ ก็คืองานอื่นๆนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันพิเศษ เช่นกัน จริงๆก็ควรจะกำหนดว่าเป็น special function แล้วก็ค่อยแยกเป็น actuator test oil reset หรือว่า work support ตรงนี้นะครับ เอารวมเข้าไปน่าจะสื่อความหมายได้มากกว่านะครับ แต่ทีนี้เขาเขียนมารวมๆนะซึ่งเราก็จะเข้าใจได้ในลักษณะแบบนี้นะเพราะว่าเรา เข้าใจตรงแผนภาพเราก็จะ สามารถเรียบเรียงนะหรือแยกแยะได้นะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ นะเดี๋ยวดูกันต่อนะครับ ตรงนี้เรากดเข้าไปดูนะฟังก์ชันพิเศษมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยนะครับ ในรถยนต์โตโยต้าเนี่ยไฮลักซ์วีโก้ นะปี 2014 ก็ค่อนข้างทันสมัยนะแล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษมาให้ใช้ค่อนข้างเยอะนะเป็นฟังก์ชันพิเศษที่ ทำงานแล้วทำให้เรารู้ ปัญหาหรือสามารถแยกแยะปัญหาอะไรต่างๆ ของเครื่องยนต์ได้นะครับฟังก์ชันพิเศษเนี่ยต้องสนับสนุนในเรื่องตรงนั้นด้วยนะครับ นะ ดูนะครับฟังก์ชันพิเศษตรงนี้มีอะไรบ้างนะก็คือ อย่างเช่นการตัดสัญญาณแอร์ เปิดแอร์อยู่แล้วเรา control ให้มันเปิดปิด นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า ไอ้รีเลย์และชิ้นส่วนต่างๆมันยังทำงานได้ปกติ นะฮะแต่ถ้าเกิดเราทำการ Active ไปแล้วนะฮะ แล้วสมองกลก็โชว์ ECU ก็โชว์มาว่ามัน on หรือมัน off ไปแล้ว เนี่ยสั่งให้มัน on แต่ว่าแอร์มันไม่ทำงานจริงนะ อย่างนี้ก็ ทำให้เราพึงสังเกตได้ว่าในส่วนของวงจร High Volt คือวงจรภาค supply ให้กับตัว ระบบ นะครับหลังจากรีเลย์ออกไปแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เราสามารถ เขาเรียกว่า clear cut ปัญหาไปทีละจุดทีละจุดได้นะครับ นะถัดมา ตรงนี้นะครับ connect the TC and TE นะฮะ ตรงนี้นี่น่าจะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับในเรื่องของ เซ็นเซอร์ ครับ ของอุณหภูมิน้ำหรืออะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งตรงนี้บางทีเราเข้าไปก็อาจจะไม่สามารถทดสอบอะไรได้นะครับมีฟังก์ชันที่โชว์ขึ้นมา ให้มีหน้าตาเหมือนกับเครื่องสแกนที่ใช้ในโชว์รูมหรือ OEM นะครับ ก็ <coughs> เป็นจุดขายของเครื่องสแกนของเขานะครับบางทีทำหน้าตาขึ้นมาแต่ว่าใช้งานจริงไม่ได้ก็มีเยอะนะครับ นะซึ่งเราก็ต้องเข้าใจตรงนั้นด้วยนะครับความสมบูรณ์แบบของเครื่องมันก็จะ ลดน้อยถอยลงไปนะเพราะว่าเขาไม่ใช่เครื่อง ที่ใช้ในโชว์รูมหรือในโรงงานไม่ใช่เครื่อง OEM นะครับ นะมาดูฟังก์ชันอีกอันหนึ่งนะที่สำคัญอย่างเงี้ย Control the cylinder number 4 fuel cut นะครับคือตัดการเชื้อตัดการ เขาเรียกว่าตัดการจ่ายเชื้อเพลิงนะครับตัดสูบพูดง่ายๆภาษาช่าง เขาเรียกว่าตัดสูบนะครับตัด ให้เครื่องยนต์ดับที่สูบ4นะครับ ตรงนี้ ก็จะสังเกตอาการสั่นของเครื่องยนต์นะอาการก็สั่นเกิดขึ้นนะก็ให้ตัดทีละสูบนะไม่ใช่ตัดที4สูบ <laughs> ตัดสูบ3สูบ2สูบ1นะหรือ test ไอตัว turbocharged step motor นะหรือ test ไอ ระบบ leak ของเชื้อเพลิงนะมีหรือเปล่ามีการ leak ไหมนะ อย่างฟังก์ชันตัดสูบเนี่ยก็มีประโยชน์นะครับสมมุติว่าเครื่องยนต์เดิน ขับมาแล้วก็เดินไม่เรียบนะฮะเราก็ลองตัดสูบดู ตัดสูบหนึ่งนะฮะ ก็ยัง ตัดสูบสมมุตินะฮะตัดสูบหนึ่งเครื่องยนต์สั่นมากขึ้น เนี่ย แล้วก็ไล่ไปตัดสูบ2ปรากฏว่าเครื่องยนต์สั่นเท่าเดิมนะ ก็หมายความว่าสูบ2เนี่ยเสียอยู่แล้ว ถูกไหมครับ นะแล้วก็ย้ายไปตัดสูบ3เครื่องยนต์สั่นมากขึ้น นะแสดงว่าสูบ3ตัดจริงดับไปนะตัดสูบ4เครื่องยนต์สั่นมากขึ้นก็สูบ4ก็ตัดจริง แต่ปรากฏว่าสูบ2เนี่ยพอเราตัดสูบ2ไปไม่ให้สูบ2ทำงานมันก็ยังสั่นเท่าเดิมแสดงว่าไอ้สูบ2เนี่ยปกติก็ไม่ทำงานอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็จะเป็นการแยกแยะได้นะครับว่าสูบไหนสูบไหนมีปัญหานะครับอันนี้คือฟังก์ชันพิเศษที่ บางทีก็มีประโยชน์มากๆนะถ้าใช้เป็นนะครับหรือ อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็ควรจะต้องสนับสนุนในเรื่องของการวิเคราะห์ด้วย นะครับว่าเป็นยังไงนะปัญหาลึกๆนะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนไอ้ตัว Test the Fuel Leak ตัวเนี้ยก็จะทำการเรียกว่า เร่งเครื่องยนต์ขึ้นมาทันทีทันใดแบบเหมือนกดคันเร่งไปทีเดียวนะครับแต่ว่า จะให้เร่งมาที่ 2,000 รอบนะครับ ถ้าระบบเชื้อเพลิงดีๆเนี่ย ตัวปั๊มติ๊กจ่ายมาที่ปั๊ม common rail นะฮะอันนี้ในกรณีของเครื่องยนต์ดีเซล นะครับและตัวปั๊ม common rail ก็จ่ายมาที่ลูกสูบ จ่ายมาที่ตัว injector นะครับ แล้วก็ฉีดนะครับ ถ้าการทำงานเร่งทันทีทันใดขึ้นไป 2,000 รอบแบบราบเรียบเนี่ยคือเร่งปื๊ดขึ้นไปเลยอย่างเนี้ยลักษณะอย่างนี้ก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์แบบนะครับคือไม่มีการ leak ของระบบของเชื้อเพลิงอะไรต่างๆนะ แต่ถ้าเกิดทำการทดสอบฟังก์ชันนี้เนี่ยแล้วก็ การขึ้นในการ เขาเรียกว่าอะไร การเขาเรียกฟาดรอบคือรอบขึ้นไปทันทีทันใด ภาษาช่างภาษาวัยรุ่นนะ เรียกว่าฟาดขึ้นไปที่ 2,000 รอบมีอาการสะดุด ระหว่างทางหรือขึ้นไปไม่ถึงสักทีอะไรเงี้ยก็แสดงว่า ในระบบเนี่ยมีการรั่วของระบบเชื้อเพลิง นะครับอาจจะเป็นรั่วตรงนู้นตรงนี้ตรงแหวนอะไรแต่ก็คือไม่ซีเรียสอะไรเพราะว่ารถยังใช้งานได้อยู่ นะครับแต่ว่าให้พึงสังเกตว่าตรงนั้นมีการลีกอยู่นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ นะครับตรงนี้ก็ลองตัดสูบนะครับ เครื่อง ครับโอเคแล้วก็ นะครับ เราเดินหน้านะครับ อันนี้จะอยู่ในคู่มือการใช้งานเป็นวิดีโอนะที่เราให้กับลูกค้านะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ oil reset นะฮะฟังก์ชัน oil reset นะครับ นะปรากฏว่ารถนี้ทำไม่ได้ เพราะว่ารถญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะไม่มีฟังก์ชัน oil reset ให้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถญี่ปุ่นก็ต้องเป็นรถหรูๆนะฮะรถแพงๆ ส่วนใหญ่จะเป็นรถของยุโรป ทางด้านยุโรปจะมีในเรื่องของ oil service oil reset นะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปแล้ว ก็ต้องมาตั้งใหม่ว่าจะให้มันเตือนอีกทีที่กี่กิโลอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่า อาจจะเป็นอะไรที่ยุ่งยาก นะฮะ บางทีเราจดไว้มันก็เพียงพอ เพราะมันไม่ได้เปลี่ยนกันทุกวัน ปีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง3 เดือนนะครับ ลืมไปบ้างก็คงไม่เป็นไรนะครับ ให้มันเลยไปนิดนึงครับ ก็เครื่องยนต์มันก็ไม่พังหรอกครับนะเพราะว่าน้ำมันเครื่องเองนะมันก็ จริงๆออกแบบมาให้เกินความต้องการของเครื่องยนต์อยู่แล้ว นะครับ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับไอ้ฟังก์ชันพิเศษตรงนี้ ซึ่งจริงๆไม่ make sense เท่าไหร่นะครับ ครับ ตรงนี้ก็คือเรื่องของ work support นะครับ ที่เราเข้ามาเมื่อกี้มันมีฟังก์ชันของ work support เราเข้ามา ตรงนี้นะครับ work support จริงๆก็คือ special function นะครับ คือฟังก์ชันพิเศษ มันไม่ใช่ฟังก์ชันปกติที่อ่านโค้ดลบโค้ด หรือดู data stream อันนี้ก็เรียกฟังก์ชันพิเศษหมดนะครับนะนี่หลักๆที่จะใช้งานเครื่องสแกนตัวนี้ก็คือเรื่องของ injector compensation นะครับ การลงทะเบียนหัวฉีดนะเปลี่ยนหัวฉีดแล้วก็ต้องลงทะเบียนให้รู้จักหัวฉีดใหม่มี ไอ้ค่าการชดเชยอะไรเท่าไหร่นะในส่วนของ ไอ้การฉีดเชื้อเพลิงนะฮะของเครื่องยนต์ดีเซลต้องมีค่าชดเชยตรงนี้นะฮะ ซึ่งก็ ในบรรดารถญี่ปุ่นก็จะใช้เยอะนะครับตรงนี้ ก็อีกอันนึงก็คือ reset memory นะฮะ ก็ไป reset ในส่วนของกล่อง ECU นะฮะ reset หน่วยความจำอะไรบางอย่างนะฮะไม่ใช่ว่าไป reset ไอ้ตัวที่มัน burn มา ตัวที่เป็น programming อะไรมันก็ reset ไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ นะฮะหรือ cruise control initial นี่หมายความว่าต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรสักอย่างเนี้ยต้องไป ให้มันรู้จักกันให้มัน learning นะครับ เหมือนกับตัวที่ตัวนี้นะครับ electronic throttle learning ลิ้นปีกผีเสื้อ แบบไฟฟ้าก็ต้อง learning ให้มันกรณีที่เปลี่ยนหรือจับถอดออกมาอะไรสักอย่างเนี่ยก็ต้อง learning นะครับ ตัวนี้ก็มีความสำคัญนะอันที่ 2 เปลี่ยนปั๊ม common rail ก็ต้องใช้ตัวนี้ในการ learning ปั๊มให้รู้จักกัน นะครับนะก็ฟังก์ชันพวกนี้ก็ ก็มีประโยชน์นะครับเป็นงานเป็น support งานนะเป็นการสนับสนุนงานนะในเมื่อเราซ่อมหรือทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยฮะ ก็ใช้ฟังก์ชันตรงนี้นะฮะในส่วนของเครื่องสแกนที่ใช้ในโชว์รูมหรือศูนย์หรือ OEM โรงงานอะไรเนี่ยครับจะมีฟังก์ชันพวกนี้ใช้งานได้เต็มนะครับ เพราะว่าเขาต้องจำเป็นต้องทำงานในที่เต็มรูปแบบแบบโรงงานนะครับส่วนในอู่ซ่อมรถยนต์ก็อาจจะมีฟังก์ชันที่บางอย่างอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เนี่ยซึ่งเครื่องสแกนก็ support ตรงนี้ได้อยู่ประมาณสัก 90% 80% แล้วแต่รถนะครับซึ่งก็เหลืองานสัก 10-20% บ้างนะฮะส่งไปที่โชว์รูมหรือศูนย์ให้เขาช่วยเคลียร์กันบ้าง นะครับงานลักษณะลึกๆยากๆก็บางทีก็ข้ามไปบ้างก็ได้นะครับ <laughs> คือต้องเรียนรู้ในเรื่องกฎของ 20-80 นะครับนะฮะหมายความว่าไงครับ หมายความว่า ก็สมมุติว่าเราทำมาค้าขายขายสินค้าขายอะไรอยู่นี่นะครับ มันจะมีสินค้าอยู่ ในร้านสมมุติในร้านเรามีสินค้าอยู่100ชนิด นะครับ มันก็จะมีสินค้าที่ทำเงินจริงๆเลยเนี่ยอยู่ประมาณ20ชนิดขายดีๆทำเงินเป็นพระเอกอะไรอยู่เนี้ย20ชนิดและ20ชนิดเนี่ย มันทำเงินให้กับเราเนี่ยได้ถึง 80% ของทุกเดือนนะครับ สมมุติว่าเดือนหนึ่งขายได้1ล้านไอ้สินค้า20ชนิดเนี่ยขายได้ 800,000 นะฮะ เป็นปริมาณสินค้าคือแค่20อย่าง20ชนิดเนี่ยแต่ทำเงินได้ถึง 80% ของยอดขายที่เราได้ทุกเดือนอันนี้เขาเรียกว่ากฎ 20-80 นะครับส่วนไอ้สินค้า 80% เนี่ยมันทำเงินได้แค่ 200,000 คือ 20% อ่ะ ทีนี้มีคำถามว่าแล้วทำไมไม่ตัดมันออกไอ้80ตัดก็ได้นะครับมันก็จะเหลือ20และไอ้20นั้นน่ะมันก็จะเหลือมันก็จะตัดลงไปอีก80ก็เหลือแค่20เท่ากับยอดขายมันจะลดลงถูกไหมครับ ก็สินค้ามันน้อยลงครับ ปริมาณมันน้อยลงนะครับเราไม่สามารถที่จะเอาสินค้าอะไร เป็นพระเอกได้ทุกตัว นะครับก็ต้องมีตัวที่มัน เป็นพระรองบ้างนะเป็นผู้ร้ายบ้างก็ต้องปนเปกันไปนะมันก็จะเข้ากฎเกณฑ์นี้นะครับ การซ่อมรถยนต์ก็เช่นกันนะครับนะมันก็ต้องเรียนรู้ในกฎของ 20-80 เหมือนกันไม่ใช่ไปเอา100นะครับมันไม่มีอะไรร้อยอยู่แล้วนะครับถ้าไปพูดอย่างนั้นเจ้าอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้นะครับ คือคิดไปเองมโนไปเองอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับมันก็ต้องเรียนรู้หรือยอมรับ อะไรบางอย่าง นะครับ 20-80 ตรงเนี้ยยอมรับในข้อด้อยข้อเสียของเครื่องของอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย เราก็จะมีความสุขนะครับในการใช้เครื่องมือนะครับแล้วก็เลือกซื้อเครื่องมือได้แบบ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะราคาก็ไม่ต้องสูงอะไรโดดขึ้นไปมากมายนะครับ เอาที่มัน support เราได้ 80% ก็พอเพื่อความสบายใจนะครับ นะ นี่จะดูในเรื่องของ injector compensation เข้าไปนะครับ ก็จะมี เซตค่าหัวฉีดกับอ่านค่าหัวฉีดนะครับอ่านค่ารหัสมันนะ ปรากฏว่า เดี๋ยวนะฮะ รู้สึกว่า เข้าไปอ่านไม่ได้นะเมื่อกี้แต่ว่าเข้าไปเซตเนี่ยตั้งค่าใหม่ได้นะครับ เมื่อกี้ handwork นี่คือเขียนด้วยมือนะฮะ ก็คือลงค่ารหัสตรงนี้เองนะครับเป็นเลขอยู่ยาวมากนะตรงหัวฉีดเนี่ยครับตรงเบอร์ solenoid ก็ลงรหัสตรงนี้ให้ไปนะครับเพื่อให้สมองกลจำไอ้หัวฉีดใหม่นะครับนะว่าเขาผลิตมาเนี่ยมันมีไอ้นู่นนี่นั่นนะจำเป็นต้องชดเชยยังไงยังไงนะครับสมองกลของเดนโซเขาจะรู้จักกัน หรือสมองกลของบอสของอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะรู้จักค่า compensate compensate แปลว่าชดเชยนะครับ คือผลิตมามันไม่เป๊ะอยู่แล้วยังไงก็ต้องชดเชยนะครับไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ นะครับ ก็ต้องให้สมองกลเป็นตัวคำนวณแล้วก็ชดเชยค่าออกมาให้ได้ค่าที่ดีที่สุดนะเห็นไหมมันก็ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับมันก็ต้องมีอะไรชดเชยนะครับแต่มีลบก็ต้องมีบวกมีบวกก็ต้องมีลบชดเชยหักล้างกันไปนะครับ นะมีมืดมีสว่างครับ เนี่ยนะครับขึ้นคีย์บอร์ดมาให้เรากดเราไม่กดนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเป็นเรื่อง ก็ back กลับไป นะครับ มี Reset Memory ด้วยรถบางรุ่นเนี่ยครับ Reset Memory แล้ววิ่งดีขึ้นอย่างเงี้ยครับก็หมายความว่า สมองกลมีการจดจำค่าการฉีดเชื้อเพลิงแบบผิดๆก็มี นะครับก็เรา reset ไปก็อาจจะ ทำให้มันกลับคืนสู่ค่า Factory ค่าโรงงานนะฮะค่า default ของเขา นะครับเพราะว่าสมองกลบางทีมันก็ไม่ฉลาดมันไม่สามารถเคลียร์ memory ตรงนี้ด้วยตัวเองได้นะครับก็ต้องทำการ reset ให้มันนะครับนะแต่ในกรณีรถหรูๆ Mercedes อะไรพวกนี้การ reset อาจจะเป็นการ reset ระบบอะไรบางอย่างนะครับ นะหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติก็ต้องมา matching ให้รู้จักกับเครื่องยนต์นะเปลี่ยนกล่อง EMO ก็ต้องมาทำให้มันรู้จักกับกล่องเครื่องยนต์นะครับถึงจะสตาร์ทได้นะครับ ตรงนั้นนะครับคือ work support ทั้งสิ้นนะครับ เป็นส่วนของ Special Function นะครับ นะครับ ตรงนี้ ฟังก์ชันเรื่อง EMO นี่ไม่น่าจะมี นะฮะในเครื่องของ Ron X431 นะครับนอกจากจะเป็นรถรุ่นเก่าๆก็น่าจะมีเรื่องของฟังก์ชันการทำ EMO แบบง่ายๆเลยนะครับทำได้ง่ายๆนะเพราะว่ารถเก่าไอ้ตัวเครื่องสแกนก็สามารถพัฒนาให้ก้าวข้ามผ่านมันไปได้ นะครับ นะฮะตรงนี้ก็คือหน้าตาของไอ้ เครื่องวิเคราะห์จริงๆเครื่องสแกนจริงๆนะครับในส่วนที่เป็นฟังก์ชันพิเศษก็คือตรงนี้อันนี้ไม่เอาอันนี้อันนี้นะครับ3ส่วนที่เราเรียกว่า ฟังก์ชันพิเศษหรือ Special Function นะครับ อันนี้ย้อนกลับไปนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของเรื่องของ ฟังก์ชันพิเศษหรือ Special Function นะครับ ตรงนี้ ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องสุดท้าย นะครับ เมื่อกี้เราดูเรื่อง Active Test นะครับ EMO นี่ไม่มี ECU Coding หรือ ECU Reset เนี่ยตรงนี้นะฮะ Reprogramming ตรงนี้เราไม่มีนะก็คือการ match มีอันนึงที่ใกล้เคียงก็คือการเขาเรียกว่าการ learning ก็คือเหมือนการ reprogramming ให้กับตัวกล่อง ECU กับตัวฮาร์ดแวร์ สมมุติว่าเปลี่ยนตัวปั๊ม common rail ไปนะครับ ก็ต้องมีการ learning นะครับ ก็เหมือนกับ reprogram นั่นแหละครับนะให้มันกลับคืนสู่ค่าปกติของเขานะให้รู้จักกันนะก็จะเป็นฟังก์ชันลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะ แต่เมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีในเรื่องของ immobilize system นะครับ เรื่องของการทำ immo นะฮะ แล้วก็เรื่องของ function test ตรงนี้ก็ไม่มีมันเป็นเรื่องอะไรที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับ ในรถยนต์อาจจะยังไม่มีนะครับ แต่ว่าในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีนะ สมมุติว่านะเราปิด เหยียบคันเร่งแล้วดึงเบรกมือนะฮะสมมุตินะนั่นคือการทำฟังก์ชัน แล้วมันจะมีอะไรอย่างอื่นทำไหมอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม ก็คือสมมุติว่าเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกแล้วจะมีอะไร ทำงานไหม ในความเป็นจริงอาจจะมีเรื่องระบบ ABS หรือเรื่องอะไรต่างๆที่ทำงานขึ้นมาเนี่ยเรียกฟังก์ชัน นะ ก็คือทำงานตามฟังก์ชันที่มันควรจะเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียก function test นะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่ในรถยนต์นะครับ แต่ว่าในโรงงานอุตสาหกรรมนะก็จะเห็นภาพนะสมมติว่าเขา ปิดวาล์วตัวนี้ปิดวาล์วตัวนู้นนะฮะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็นการจำลองสัญญาณนะฮะนะว่าเกิดอะไรขึ้นตามที่ออกแบบไว้จริงไหม นะครับ อันนี้คือการทำฟังก์ชัน ว่ามันมีคุณสมบัติแบบนั้นจริง ๆ หรือไม่นะครับ ซึ่งในรถยนต์ก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีนะครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่อง Active Test นะครับ Reprogramming นะครับ แล้วก็ Immobilize นะฮะ อันนี้ก็เยอะแล้วนะครับสำหรับเครื่องสแกน หรือเครื่องวิเคราะห์ทั่วไปที่ไม่ใช่เครื่องทำงานระดับโชว์รูมหรือระดับศูนย์หรือ OEM นะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว เป็นฟังก์ชันที่เยอะนะฮะ พิเศษเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเวลาเรา ซ่อมรถยนต์เนี่ยคันหนึ่งนะฮะ ปัญหาหลักๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ diagnostic อยู่แล้วนะครับเนี่ย เรื่องของการอ่านโค้ดลบโค้ดตรงนี้อยู่แล้วนะเป็นหลักแล้วก็มี Live Data มาด้วย นะครับก็ 80%เนี่ยทำงานในด้านของการวิเคราะห์แล้วซ่อม ลบไฟดับไฟแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้านะส่วนฟังก์ชันพิเศษเนี่ยก็มีเสริมเข้ามาก็ 20%นะครับทีนี้มันก็เข้ากฎเกณฑ์ใน 20-80 นั่นนะครับ นะฮะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำตรงนั้นก็ได้ แต่ถ้าทำได้ก็ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องสแกนถ้าทำได้เนี่ยก็ดีก็ไม่ต้องไปซีเรียสจะได้แค่ไหนนะครับ แต่ฟังก์ชันหลักๆ เรื่องการวิเคราะห์เนี่ยก็ควรจะได้ ค่อนข้างเต็มอย่างเงี้ยนะครับ การใช้งานเครื่องสแกนก็จะ สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะแต่ว่าก็ไม่ถึง 100% อยู่ดีนะครับ นะฮะก็น่าจะ จบในส่วนของ Special Function นะซึ่ง เป็นเรื่องสุดท้ายของ OBD2 Scan 2 นะครับ นะสำหรับในภาคหนึ่งนะเวอร์ชัน1ก็น่าจะจบ อยู่เพียงเท่านี้ นะครับ ก็จะมีภาค 2 ภาค 3 อะไรต่อไปเรื่อยๆนะตามแต่เทคโนโลยีหรืออะไรใหม่ๆที่เข้ามานะแล้วก็จะ มานำเสนออยู่ นะครับ เป็นการอัปเดตไปให้ทันเทคโนโลยียานยนต์ นะครับ นะสำหรับส่วนตรงนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ